สวัสดีครับวันนี้ เช้าวันศุกร์สดใส กับการดูแลคณะอสมรพสตจากไหนครับ เขาพระงามนี่ครับ เขาพระงามนี่ครับบัตรที่สองครับ เขาพระงามจ้า ดู อันนี้คิดถึงบ้านแล้วมั้งปวดหัวใช่ หลับแล้วตื่นแต่เช้า อ๋อ ยาวๆไปช่วงบรรยากาศ เช้าเช้า เป็นบรรยากาศนะครับ ไปปลดปล่อยไปเที่ยวกันอสมรพสต เขาพระงาม เจ็บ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  อย่าไป ครับ
จัดพี่ติ๊กหนักๆหน่อยสิวะเฮ้ย เปิดหมวกหน่อยสิ หลับเหรอพี่ติ๊กหลับเหรอ
จ้า
พี่ติ๊กหลับได้ไง อย่างนี้ต้องประจานอย่างนี้ต้องประจาน
ไอ้ดูด้านหลังอยู่อยู่
พ่อเลี้ยงข้าวเหนียวใช่ไหมอ่ะ ข้าวเหนียวมาก็จะอ๋อ ไปเรียบร้อย
บรรยากาศด้านล่างนะครับ ปันสุขให้อสมรพสตเขาพระงามเอ๊บปึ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 ๊บ
สนุกมากค่ะ
นี่
สนุกมาก
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดี คณะอสมจากไหนครับ
เขาพระงามมาดูลิงเพชรบุรีค่ะ หนีลิงมาเจอลิงค่ะ
มาเจอลิงพร้อม
นี่บรรยากาศก็คืออยู่คันที่หนึ่งนะครับ เกียรติได้ทำบุญที่หลวงพ่อทองแล้วอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญแล้วเราก็จะเดินทางไปหากลางวันกันนะครับ บรรยากาศบนรถบัสคันที่หนึ่งครับ ดูนะฮะ นี่ใส่เสื้อทีมมาทั้งหมดเลยน่ารักมากเลยนะฮะ โย่ขอบคุณครับน่ารักจริงๆฮะเป็นไงฮะสดๆเลย ไปดีครับปันสุขให้อสมครับ ครับผม เออ
อเมซอนค่ะ
เออน่ารักจริงๆเลยตั้งนั่งเหมือนนั่งอยู่พื้นบ้านเลยนะฮะบรรยากาศ สบายสบายจริงฮะสวัสดีครับเป็นไงบ้างจ้าด้านล่าง โอ้ ครับผม คุณพ่อผ่านแล้วแอปผ่านแล้วตามมาทันพอดี สาธุครับสาธุ
ปั่นสองขาปั่น
ซ้ายปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น
ปั่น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 
โอ้โหลุกแล้วลุกแล้ว
ปั่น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 
ลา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 เฮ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 
ลาลา ลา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 
ทำยังไงก็ได้ปลุก
ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
โย บรรยากาศบนรถตู้นะฮะ อยู่ด้านหลังนะครับนี่บรรยากาศบนรถตู้เดินทางมาทำบุญครับ
ทำบุญแล้วก็สบายใจค่ะ
ครับผม
บุญค่ะสร้างหลังคา หลวงพ่อทอง
ครับไหนบ้างครับ
ดีครับเรียบร้อยดีครับ สบายมาก
ครับผม
ดีเยี่ยม
นี่เราก็เดินทางมาถึงที่ วัดเขาตะเขา หลวงพ่อทอง ซึ่งใครที่เดือดเนื้อร้อนใจอะไรต่างๆนะครับ ในนิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่ได้กล่าวไว้ก็ขอพรตั้งจิตอธิษฐาน ชาวคณะอสมเขาพระ งามจากลพบุรีครับ เราตั้งจิตอธิษฐานนะครับในการปิดทอง ใครที่ปิดทอง ปิดทองปิดที่ไหน ปิดที่ฐานขอให้รากฐานชีวิตมั่นคง ปิดตรงท้องหรือกาย ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปิดที่แขนขอให้การงานการเงินเจริญรุ่งเรือง นะครับ ปิดที่ใบหน้าขอให้รูปโฉมงามเกิดมาพบชาติไหนก็ขอให้เป็นมนุษย์ ติดที่ปากขอให้วาจาการพูดการจาการค้าขายการตกลงอะไรต่างๆขอให้สำลิดผล แต่สิ่งที่เรา ลืมไม่ได้คือการปิดทองหลังพระนะครับนั่นคือความดีที่เราจะทำกันกับคณะอสมเขาพระงามจังหวัดลพบุรีครับ
อีกหนึ่งร้อยไร่ครับนะทุกครอบครัวที่ถวายวัดมีความสุขความเจริญจ้ะ เอาพันโชเฟอร์ ใจดีนะ จากอสม
ครับคุณรัตนาปลื้มจิตแล้วก็
ที่ได้ เป็นหมื่นหมื่นแผ่น
พี่เด่นครับยังมีเวลา
อสมจากลพบุรีเขาพระงาม ครับผม ครับวันนี้ท่านรองได้เดินทางพา คณะอสมจากเขาพระงามเดินทางมา จังหวัดเพชรบุรีนะครับแล้วก็พักที่หาดชะอำวันนี้เป็นไงบ้างครับในการเดินทางครับ
มีความสนุกสนานรื่นเริง
ครับ
วันนี้อสมมาเต็มที่ค่ะ สนุกเต็มที่เลย ก็ขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคณะทัวร์นะคะ
ครับผม ร่วมทำบุญกันแล้วนะครับ ค่ะ ขอบคุณครับ
นะถวายพระก่อน คุณแม่ให้ เดี๋ยวมันขึ้นไปเรื่อย ไปหมดเลยแล้ว
ร่วมทำบุญถวายกระเบื้องในสร้าง
นั่นละมันจะตามโยมไปเองแหละไม่ต้องห่วงไปจนหางเลยนะ
สร้างครับ
เอาแม่ยกหนึ่งสองสาม
จุดบริการน้ำดื่มของเราครับ ทีมงานของ All Time Travel Service ครับ บริการน้ำดื่มของเราครับ ครับบรรยากาศทานอาหารกลางวันกัน ทานได้ไหมครับ อร่อยนะครับ ครับผม เอาข้าวหมดเติมข้าวนะครับ เอาเติมข้าวหน่อยเร็ว ครับผมดูตอนนี้กันว่าสายแข็งสายอ่อนฮะเป็นยังไงครับ โอ้โห สายอ่อนแล้วยังเหลือเยอะเลย บรรยากาศทานอาหารกลางวันกันครับโต๊ะนี้โอ้โห อันนี้โต๊ะนี้คือไม่มีปลาใช่ไหมเนี่ย มันมันทำไมมันเหลือเช็ดซากอ่ะมันเนื้อหายไปไหนหมดอ่ะ ว่าไงนะคะ หิวมันอร่อยมากเลย ครับ เรามาดูโต๊ะนี้ฮะ อันนี้ปลาก็หายเหมือนกัน เออ เป็นไงบ้างนะครับผู้หลนเป็นไงบ้าง อร่อยไหมฮะ ครับผม ครับขอบคุณครับตั้งหน้าตั้งตาทานนะฮะอันนี้เป็นไงบ้างคะ นะ ขอบคุณครับ อ่าถามจริงๆว่าอร่อยหรือว่าหิวเนี่ยฮะตั้งหน้าตั้งตาไม่มีใครคุยกัน นะอร่อยหรือหิวไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ครับดูโต๊ะนี้กันนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอฮะเนี่ยเป็นอาหารว่างหมดเลยเหรอครับ น่ารักจริงๆเลยฮะ ดูโต๊ะนี้ฮะวัยกำลังทานเลยไม่รู้ว่าเจอสายแข็งหรือเปล่านะครับ อร่อยทานแล้วถูกปากไหมฮะ ถูกปากจ้า นี่น่ารักมากเลยมียกมียกปลาด้วยแบ่งปันกันครับปันสุขให้อสม ร่อยไหม แซ่บบอ โอ้ยเหมือนเหมือนสำเนียงบ้านเดียวกันเลย นี่ครับเป็นไงบ้างครับดูตัวนี้ก่อนครับอันนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย
อร่อยค่ะ
เรียบเลย
อร่อยค่ะ
เป็นไงบ้างนะคะ
อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่าง
เป็นไงพี่คำไหม
ค่ะ
เนี่ยครับผู้นำที่เข้มแข็งครับวันนี้จัดการเสียงดัง ฟังชัดเลยนี่ ตอนแรกผมนึกว่าพาดารามา สามารถแมกกาเดนนะฮะอยู่ด้านนี้ครับ <laughs> โอเคครับนี่กันครับเป็นไงบ้างนะฮะบรรยากาศทานอาหารกลางวันกันครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ ไข่เจียวยังหมดเลยโอเค บรรยากาศทานอาหารครับเอคุยกันได้นะครับเป็นไงบ้างคะ หันดูแล้วว่า ไม่รู้อร่อยไม่อร่อยหรือว่าหิวฮะ หิวหรือว่าอร่อยครับ
ทั้งหิวทั้งอร่อยค่ะ
มาทั้งหิวทั้งอร่อยครับ บรรยากาศนะครับคณะอสมจากรพสต เขาพระงามจังหวัดลพบุรีครับทานอาหารกลางวันกันริมชายหาด ทะเลชะอำครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับทานอาหาร มื้อค่ำแบบบุฟเฟ่ต์อันนี้รอดช่อง วันนี้เราพาคุณครูมาด้วยสาวสวย เป็นไงบ้างจ๊ะ อาหารตักรอบแรกทานเรื่อยๆก่อนรสชาติอร่อยค่อยมาเพิ่มเติมได้นะจ๊ะโอเคไหม
โอเคค่ะ
นี่ฮะแต่แบบบุฟเฟ่ทานกันแบบบุฟเฟ่ นะครับนี่บรรยากาศ บรรยากาศหิวเหรอจ๊ะ เดี๋ยวบอกว่าทานอิ่มแล้วแล้วไปนอนเลยนะ ใครไปนอนตะไคร่ไม่ให้โชคนะ ดูบรรยากาศเข้าแถวน่ารักมากเลยนะครับ รูปแบบแนว colorful ครับ จัดพ็อปถ่ายรูปให้ฟรีตอนนี้รออะไรคะ รอค่ะอ้วนรอผู้ชายเข้าแถวน่ารักมากเลยดูสิ นี่คือลองชิมดูนะครับว่าอาหารที่นี่อร่อยไหมนะฮะ
แค่น้ำก็อร่อยแล้วนะ
ครับ อร่อยมาก ยังไม่ทานเลยโอเค จ้า อันนี้ผู้หลน